ไปเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนใต้ค่ะ โดยศูนย์สันติวิธีพร้อมเครือข่ายกลุ่มสตรีกองภาคประชาสังคมเยี่ยมให้กำลังใจผู้ได้รับบาดเจ็บจากคนร้ายขว้างไปป์บอมใส่ป้อมจุดตรวจที่จังหวัดยะลาค่ะ ศูนย์สันติวิธีนำโดยนาวาอากาศเอกจิราสินเกษมธนเสถียรรองผู้อำนวยการศูนย์สันติวิธีพร้อมด้วยเครือข่ายกลุ่มสตรีกองภาคประชาสังคมศูนย์สันติวิธีร่วมเยี่ยมให้กำลังใจประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายขว้างไปป์บอมใส่ป้อมจุดตรวจเจ้าหน้าที่ที่ถนนริมทางรถไฟฝั่งตลาดเก่าเขตเมืองอำเภอเมืองยะลาเหตุเกิดเมื่อวันที่ ห้า มีนาคมที่ผ่านมาซึ่งจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะทำให้มีประชาชนที่สัญจรบนท้องถนนช่วงเวลาหลังการละหมาดหลังการละศีลอดได้รับบาดเจ็บจำนวน หก ราย ปัจจุบันทั้งหมดก็เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลยะลาโดยมีทีมแพทย์พยาบาลดูแลอย่างใกล้ชิดอาการปลอดภัยดีค่ะ
ด้านพันเอกภัทรชัยแทนขำเสนาธิการศูนย์สันติวิธีกล่าวว่าในนามของศูนย์สันติวิธีได้ตั้งใจมาเยี่ยมเพื่อแสดงความห่วงใยต่อพี่น้องประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บโดยแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ได้มีการมอบหมายให้ศูนย์สันติวิธีนำกระเช้ามาเยี่ยมให้กำลังใจผู้ได้รับบาดเจ็บโดยมีกลุ่มสตรีจากกองภาคประชาสังคมศูนย์สันติวิธีมาเยี่ยมและร่วมแสดงความห่วงใยเพื่อให้ผู้ได้รับบาดเจ็บสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติได้โดยเร็วค่ะ
นอกจากนี้นะคะผู้แทนกลุ่มสตรีจากกองภาคประชาสังคมศูนย์สันติวิธีกล่าวว่าวันนี้มารวมตัวกันเพื่อเป็นกำลังใจทุกคนมีความห่วงใยค่ะไม่ว่าจะเป็นคนไทยพุทธหรือไทยมุสลิมเพราะเราอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมโดยเฉพาะในการสัญจรไปมาในช่วงเดือนรอมฎอนเป็นห่วงที่ทุกคนไม่ว่าจะเป็นประชาชนทั่วไปหรือเจ้าหน้าที่ ไม่ทราบสาเหตุนะคะว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยทำไปเพื่ออะไรก็ขอให้หยุดสร้างความรุนแรงและขอให้ในพื้นที่เกิดความสงบสุขค่ะ